เลือก default
Default ครับ เลือกคลิก double click ได้เลย default แล้วก็มันจะขึ้นรูปแบบรายงานมาให้ก่อน
ครับคลิกขวา
มันจะมีตัวเซตค่าอยู่ข้างในเราต้องลบรูปแบบเดิมก่อน remove analysis
Remove Analysis
ใช่ครับ แล้วก็ดึงไฟล์รูปมา
ดึงไฟล์รูปมา
เป็นรูป IR สมมติดึงมาแล้วนะครับ
สมมุติดึงมาแล้ว
ใช่ครับ ตั้งค่าที
ตั้งค่าที่
่ ให้ใช้มันโชว์พารามิเตอร์ต่างๆครับ
พารามิเตอร์
ใช่ครับ เหมือนอันนี้เป็นชื่อรูป
ชื่อรูป
อาจจะใช้เป็นวันที่กับเวลาครับ
ครับ
ในส่วนของคาเมรานี่ไม่ต้องติ๊กอะไร
ครับผม
พารามิเตอร์เอาสองค่าพอ emit กับ ambient ที่สำคัญนะครับ
ครับ
Spot Analysis นี้ก็ค่าเดิมได้เลย temperature กับ emit line นี่เอาเฉพาะค่า max กับ
ค่า max กับ
emissivity
Emissivity
area นี่ก็ max กับ emissivity เหมือนกันครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร ก็กดโอเคได้เลย
โอเค
มันจะโชว์ค่านี้มานะครับ
อ๋อ
ก็สมมติมันมีจุดร้อน
ครับ
วิธีทำรายงานนะครับ ก็เราจะเลือกใช้เป็นวงกลมหรือสี่เหลี่ยม
วงกลมหรือสี่เหลี่ยม
ใช่ แต่ถ้าผมจะเลือกใช้สี่เหลี่ยมเพราะมันจะคลุมจุดร้อนได้ดีกว่า
ครับ
พอเราคลุมจุดที่ร้อนนะพอคลุมจุดร้อนเสร็จ
ครับ
มันจะขึ้นเป็น area 1ก็คือพื้นที่หนึ่ง
area หนึ่ง พื้นที่หนึ่ง
อุณหภูมิ 59.7
อ๋อนี่มันออกมาอัตโนมัติเลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับ สมมุติว่ามีจุดร้อนจุดเดียว
ครับ
เราต้องหาอุณหภูมิอ้างอิง
ครับ
ใช้วงกลมหรือตัวจุดก็ได้ครับ เป็นตัวอ้างอิงอีกตัวหนึ่งนี่คือจุด point
จุด point
ใช่ครับ จุด point
เป็นตัวอ้างอิง
มันจะไม่โชว์อุณหภูมิ ถ้าจะให้โชว์อุณหภูมิเราจะใช้วงกลมดีกว่านะครับ
ในวงกลม
เป็นอุณหภูมิ reference อ้างอิง
reference ว่าอุณหภูมิปกติคืออยู่วันนี้แต่ที่
ใช่ประมาณไหนคือเราต้องการที่จะอุณหภูมิที่จุดร้อนลบกับ
อุณหภูมิ
ปกติ
ปกติ
เราก็คลิกขวาครับตั้งค่าได้เลย ไปที่ setting
ติ้ง
analysis เมื่อกี้ area 1 มันโชว์ max อยู่แล้ว area 2 มันยังไม่โชว์
ครับ
เราต้องเลือกให้มันโชว์ด้วยครับ
ครับ
max temperature แล้วก็โอเค มันจะโชว์อุณหภูมิมา 23.5 วิธีปรับภาพ
อืม
การปรับภาพนะครับ
ครับ
scale limit
Scale limit
ใช่ครับต้องการภาพคมชัด ให้มันมืด ให้มันเห็นจุดที่ร้อน
สำเร็จไหมครับตัวโปรแกรม
นะครับ ได้ครับ
สำเร็จแล้วครับพี่
มันอยู่ในนี่ไดเนี่ยเหรอ
อยู่ใน Handy Drive เลยพี่
เราต้องปรับภาพให้
อยู่ในที่พี่ว่าไวรัสเนี่ยฮะ
ตรงเล็กนี่ให้มันเห็นจุดร้อนชัดนะครับ เราดูสวยงาม
อืม
แล้วก็ปิดได้เลย
โอเคปิด close โอเค
ใช่ครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นมาหมดแล้ว emissivity 0.95 ที่เราตั้งนะครับ
ครับ
ambient 14.9 อันนี้เราไม่ได้ใช้เท่าไหร่ อุณหภู
ใจเย็นนะพี่
มิ area 1 59.77
ใจเย็น เอาได้แล้วเหรอ
อุณหภูมิอ้างอิง 23.5 เราจะเอาตัวรูปแบบนี้ครับ
ครับ
ไปจัดแบบฟอร์มตามรายงานอีกครั้งหนึ่งโดยการไปที่ไฟล์นะครับ Export to Word
ครับผม Export to Word
ใช่ครับ แล้วก็ตัว เปลี่ยนชื่อเอาเองตาม ชื่อสถานที่หรือว่าชื่อตัวอุปกรณ์ได้เลยครับ แล้วก็เซฟ กดเซฟรอสักแป๊บหนึ่งมันจะขึ้นเป็นข้อความเตือนขึ้นมาครับ ให้กด yes
ครับ
แล้วมันจะโชว์ไฟล์
In use
มันอยู่ไหนแล้ว
มันก็น่าจะไปอยู่ในดาวน์โหลด
อยู่ในดาวน์โหลดใช่ไหม
ส่วนมากจะเซฟไว้ในดาวน์โหลด ดาวน์โหลดครับ
อ้าวไม่ใช่ครับ document ตัวนี้ครับ
อ๋อ report เนี่ยเหรอ
เมื่อกี้ที่เพิ่งเซฟเมื่อกี้
อ๋อโอเค
รูปแบบ Word จะอยู่ประมาณนี้ เหมือนกับในตัวโปรแกรมเลยครับ
อืม
เราก็ก๊อปตัวภาพความร้อนนะครับ ไปใส่ ที่เราเซตไว้อีกทีนึง
อืม
ตัวโปรแกรมที่เราเซตไว้ ผมไม่มีรูปแบบ รูปแบบไม่รู้ ยังมีอีกไหม
ยังไงเดี๋ยวส่งตัวอย่างผ่านไลน์มาก็ได้ครับ
ได้ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เสร็จแล้ว ตัวโปรแกรม เดี๋ยวผมไปหารูปแบบ